ตอนนี้เราก็มาถึงปั๊มพีทีสาขาหนองแสงครับ เรากำลังเติมน้ำมันไปต่อที่เซเว่น ลุย ตอนนี้อยู่ที่เซเว่นสาขาหนองแสง แวะซื้อขนม PR ขนมกรุบกรอบ ขนม PR มีหลายรสให้เลือก นี่ครับ เราจะเลือก อร่อย ไป ตอนนี้เราก็ได้ขนม PR มาเรียบร้อยครับ เราก็จะไปต่อที่ภูฝอยลม ตอนนี้เราถึงด่านตรวจด่านแรกทางขึ้นภูฝอยลมแล้วนะครับ เราไปลงชื่อกันเลย ไป ถึงทางขึ้นภูฝอยลมเป็นที่เรียบร้อยผม เดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศข้างบน ไปท่องเที่ยวข้างบนนะครับ นี่คือสัตว์ให้ดูก่อนนะ ไปเลย อุ้ย ถึงแล้วจุดชมวิวผารับอรุณ เราไปชมข้างในกันเลยครับผม ไป ถึงแล้วครับ จุดชมวิวผารับอรุณ ดูบรรยากาศรอบๆ ครับผม หันไป นี่คือสวนผักยายพรนะครับ บรรยากาศบนผารับอรุณ สวยงามมากครับ ธรรมชาติบ้านเรา ตอนนี้เราก็ถึงผาเบิ่งอุดรนะครับ ผมจะพาไปชมบรรยากาศข้างใน ไป ถึงแล้วครับ จุดชมวิวเบิ่งอุดร บรรยากาศเย็นมาก โอ้ เดี๋ยวไปดูครับ ธรรมชาติบ้านเรา สวยงามครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนดอกไม้ภูฝอยลม เป็นแหล่งสุดท้ายที่เราจะมาถ่ายให้ดูนะครับ ครับ ดอกไม้สวยมากครับ ผู้คนก็มาถ่ายรูปเยอะแยะ มากับแฟน มากับครอบครัวอะไรประมาณนี้ครับ ก็อุดรมันแคบครับ
โอเคครับ วันนี้เราก็พามาเที่ยวพอสมควรแล้ว วันนี้เราก็ขอจบการรีวิวไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ
ครับ ครับผม
ลุยควันลุยท่อไอเสีย แล้วมีแต่ความอ่อนเพลียให้ทำ ไม่เคยใฝ่ฝัน
เคยบอกกูไปเขาขี้โม่มา
เป็นโตเป็นใหญ่ ไม่มีปัจจัย